จ้ามื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดน้ำยากระปุ้นเด้อจ้านี่น้ำยาป่าจ้านี่เฮ็ดแบบลาวๆนี่แหละจ้าเฮ็ดง่าย นี่ก็เส้นกระปุ้นเด้อจ้านี่ จ้าส่วนผสมก็มีหยังแหน่จ้านี่ใบมะกรูดจ้า ใบมะกรูด นี่ก็กระชาย นี่ก็ข่าจ้า กระเทียม นี่ก็หอมจ้านี่ จ้านี่ก็ใส่พริกหยวกกับพริก แห้งเงานี่ล่ะจ้าน้อยๆจ้า ค่ะ นี่ก็พริกไทยจ้า ใส่ให้เพิ่มความหอมจ้า นี่ก็น้ำปลาร้าเด้อจ้านี่ น้ำปลาร้าคันบ่นัวเฮาก็จั่งค่อยใส่อีกจ้า เกลือจ้านี่ จ้านี่รสดี ใส่ไปพร้อมเลยจ้า เฮ็ดน้ำยาป่าปลาทูนึ่งเด้อจ้านี่ปลาทูนึ่งจ้านี่ก็สิเอาไปต้ม จ้าใส่ต้มน้ำปลาร้านี่ล่ะจ้าจั่งสิได้ เอามา แกะตำเด้อจ้านี่ ปลาทูก็ต้มใส่น้ำปลาร้าเลยจ้านี่ น้ำยาป่า ปลาทูก็สุกแล้วจ้านี่ หอมกระเทียม ต้มไว้ประมาณ30 นาทีนี่ล่ะจ้า สุกแล้วจ้า ก็สิตักไว้มันเย็นก่อนจ้านี่จั่งสิเอาไปปั่น สึกไว้มันเย็นจ้านี่ จ้านี่น้ำก็สิใส่เพิ่มอีกอยู่จ้านี่ น้ำน้อยจ้า อันนี้ก็สิเอาไปถูปลาทูไปแกะจ้านี่ จ้านี่ก็สิปั่นพริกด้วยจ้านี่ใส่ใบมะกรูดไปนำข่าแน่จ้าให้มันหอม เย็นแล้วก็ใส่ปั่นจ้า จ้านี่ก็น้ำเปล่าด้วยจ้ะใส่แหน่จังหน่อย นี่ก็ละเอียดแล้วจ้า นี่ก็สิตำปลาทูเด้อจ้านี่ปลาทูแกะไว้แล้วจ้านี่ เอาก้างเอาหยังออกหมดแล้วก็ สิมาตำจ้า จ้ะตำพ่อหยาบๆเนี่ยจ้ะ ต้องมุนปานไหนดอกจ้า จ้ะส่ำนี้แหละจ้ะ จ้ะพริกปั้นไว้เด้อจ้านี่ น้ำล้างใส่ เสียดายจ้ะ นี่ก็ลูกโดดด้วยจ้ะนี่ จ้ะนี่ก็เนื้อปลาทูจ้ะ จ้ะเติมน้ำอีกจักหน่อยจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าแถมอีกจ้ะ2 ทัพพีจ้ะ บ่ค่อยนัว ใส่ผงนัวจ้ะนี่ นี่ก็ผงนัวด้วยจ้ะ จ้ะนี่ก็สุกแล้วล่ะจ้ะ ก็สิเอาลงก่อนจ้ะนี่